สวพอุบลช่วยประชาชน
จากทางด้านสปชฟังเสียงประชาชนเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสเดินทางไปเวทีที่สี่ที่อำเภอเขื่องในโรงเรียนเขื่องในวิทยาคารนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นการรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนความจริงแล้วเราเชิญไปเยอะนะแต่ว่ามีพี่น้องประชาชนมาร่วมในตอนเช้านี่ก็ประมาณห้าสิบท่านได้
ครับอาจารย์ ห้าสิบ ท่านนะอาจารย์
แต่ว่าเราตั้งเป้าไว้คือประมาณแปดสิบ
แปดสิบ ก็แค่สามสิบ
อ่า
อาจารย์ ก็พอได้ฮะอาจารย์
ครับก็ก็พอถือแต่ว่าประชากรเขาตั้ง หนึ่งแสนสามหมื่น ไงฮะ
ฮะ
ก็ถือว่าห้าสิบคนนี้เป็นเสียงของคนแทนคน
เครื่องใน
หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับผมทีนี้ประเด็นแรกที่เราถามก็คือว่าถามว่าคือเรามีการปฏิรูปทั้งหมดสิบแปดด้าน
ครับ ครับอาจารย์
ถามว่าด้านไหนที่พี่น้องประชาชนมีความรู้มากที่สุด
อืม
สนใจมากที่สุดเอาเพียงแค่ห้าด้านพอ
ด้านไหนบ้างฮะอาจารย์
ปรากฏว่าเราทำมาแล้วสี่เวทีเหมือนกันเด๊ะเลยครับคนอุบลเราจะรู้เรื่องสนใจเรื่องการเมืองมากที่สุดครับผม
ครับ การเมืองนะฮะ
เหมือนกันเลยทั้งม่วงสามสิบน้ำยืนสีเมืองใหม่และก็เขื่องใน
ครับ
สนใจเรื่องการเมืองรองลงมาก็คล้ายๆกันครับเป็นประเด็นการปกครองท้องถิ่นการศึกษาการพัฒนาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับการปฏิรูปทางสังคมเด็กเยาวชนนะครับผู้ด้อยโอกาสนะครับประมาณนี้คล้ายๆกันจะมีทางด้านน้ำยืนบ้างที่มีสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมชาติเพราะว่าเขามีป่าไม้เยอะนะครับผมส่วนปัญหาที่อยากจะให้แก้ไขคือทางสปชนี้เขาให้โจทย์มา
ครับอืม ครับ อืม ครับ
หนึ่งปัญหาคอร์รัปชันแก้อย่างไรสองปัญหาความเหลื่อมล้ำสามการซื้อสิทธิขายเสียงแก้อย่างไรก็ปรากฏว่าคนในพื้นที่อำเภอเขื่องในการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันส่วนใหญ่ต้องการให้ให้มีบทลงโทษผู้กระทำผิดให้มากขึ้น
ครับ
มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังอันนี้ระยะสั้นนะครับระยะยาวนี่อยากให้มีการปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับและก็มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตครับ
ฮะ ครับ
ส่วนการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำครับระหว่างคนรวยและคนจนนะครับก็เห็นว่าควรแก้ด้วยการสร้างโอกาสในการศึกษาอย่างทั่วถึงนะครับผมให้เท่าเทียมกันและก็มีการกระจายงบประมาณไปยังกลุ่มผู้ที่ด้อยโอกาสและก็มีการเก็บภาษีตามขวัญของรายได้ที่แท้จริงนะครับ
ครับฮะ ฮะ
ส่วนการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแก้ปัญหาอย่างไรคนเขื่องในบอกว่าต้องปลูกฝังค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็รวมทั้งสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้ลงสมัครและก็ผู้มีสิทธิเลือกตั้งด้วยและก็รวมทั้งกกตต้องควบคุมการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดครับและก็ให้ความรู้ในการใช้สิทธิเลือกตั้งแก่ประชาชนสุดท้ายคือเสนอบทลงโทษครับ
แก้ยังไงฮะ อืม ฮะ
ผู้ที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเลย
ตัดตลอดเลยนะอาจารย์
ใช่
ไม่ให้กลับมาใหม่นะอาจารย์
ตัดสิทธิ์เลยครับผม
ครับ
คนซื้อนี่ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตแต่ว่าคนขายอาจจะมีการจำกัดระยะเวลา
ครับ
อาจจะงดใช้สิทธิ์ไปห้าปีสิบปีแต่คนซื้อนี่ตลอดไปเลยครับผม
ครับ เมื่อก่อนคนซื้อนี่ยังกลับเข้ามาได้
ใช่ฮะห้าปี
ฮะ แต่ว่าตอน ฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า
เสนอเลย
อยากจะตัดเลย
เรียกว่าไม่ให้มีการสืบทอดเลยพูดง่ายๆนะครับ
ครับ ฮะ
ต่อไปทีนี้มาถึงความฝัน
ความฝัน
ความฝันว่าเอ๊ะถ้าเผื่อยี่สิบปีข้างหน้านี่อยากให้เมืองเขื่องในเป็นหน้าตาเป็นอย่างไร
ครับ
เขาฝันอยากให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม
ท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรม
ถูกต้องครับผม
อนุรักษ์วัฒนธรรม
และก็อยากจะให้เป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วย
อืม ฮะ
อ่านี่คือจุดมุ่งหมายของเขาส่วนทางด้านจังหวัดทีนี้ครับ
ครับ
ฝันแปลกครับจังหวัดนี้ครับ
<chuckles> ฝันยังไงฮะ แปลกๆฮะ
คือจังหวัดอื่นเขาที่อื่นเขาจะฝันเป็นรูปร่างนะครับ แต่ว่าฝันว่าอยากให้นักการเมืองในจังหวัดนี้รู้รักสามัคคีกัน
โอ้ แปลกมากเลยนะอาจารย์
คือเขาพูดเป็นลักษณะว่าคือเขาเห็นว่าปัญหาอุบลเรานี่คือการความแตกสามัคคี
เป็นเสี่ยง
ใช่สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดพรรคแบบนี้ครับผมเป็นจังหวัดนานาชาติ
ๆครับ อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่แปลกมากนะฮะเขาฝันว่าให้นักการเมืองสามัคคีกัน
เป็นเรื่องที่แปลกมาก อยากให้มารู้รักสามัคคีกันแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เอางบประมาณมาพัฒนาอุบลเรา
ครับ
ให้อยากเข้าฝันอยากเห็นเหมือนอย่างเช่น สุพรรณอย่างเช่น โคราชแบบนี้ครับ
ครับ
อยากให้เป็นลักษณะน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับผม
ครับ
และก็โดยเฉพาะเขาอยากให้เป็นเหมือนกับเขื่องใน เพราะว่าเขื่องในนี่คือการเมืองเขาเป็นทีมเดียวกัน
อืม โอ้
เขาบอกว่าเขื่องในนี่น่าจะเป็นที่ศึกษาดูงาน
เขื่องในโมเดลเรื่องของการเมือง
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เรื่องของพรรคการเมือง
ถนนหนทางนี้ไปมาสะดวกมากครับ
ครับ
ทางซีเมนต์นะครับ
อืม
ไอ้ราดทุกที่แม้แต่ไปนายังราดซีเมนต์เลยครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ก็คือทางไปซ่วมยังไม่ได้ราดให้ตอนนี้ครับผม
ครับผม อ๋อฮะเขาจะลบเอง เขา เขา เขาจะลาดเองครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับผม
นี่เขาว่าอยากให้เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับผม
เห็นบอกตัดพ้อเรื่องยาเสพติดนะฮะอาจารย์ที่บอกว่าระบาดฮะ
ทีนี้มาถึงปัญหาครับปัญหาที่ร้ายแรงที่ชาวเขื่องในเสนออยากให้มีการแก้ไขมากที่สุดคืออะไรครับ
ครับ
ปัญหานี้เลยครับ
อืม
ปัญหายาเสพติดครับ
ยาเสพติดนะฮะ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ
และมีหนำซ้ำเขาพูดมาด้วยนะ
ฮะ ว่าไงฮะ
ไอ้ที่มันซื้อง่ายขายคล่องนี้เพราะว่า
เป็นหยังครับอาจารย์
มีเจ้าที่ของรัฐครับดำเนินการเองเลยทั้ง
โอ้ย กะสมพ่อละแหม
ทั้งจับทั้งกลุ่มทั้งขายครับขายเสร็จแล้วก็เออจับเสร็จแล้วก็เอายาของกลางมาขายอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ ฮะ ฮะ
นะครับ
ไม่หายไปสักทีฮะ
อ่า
จับมาแล้วไปขายต่อ
ครับ
สองเด้งเลยฮะอาจารย์
ครับ และทีนี้พอจับกลุ่มเขาบอกว่าก่อนจะไปตรวจปัสสาวะคนอื่นนี่ตรวจเจ้าที่ก่อนดีไหมครับว่างั้นครับผม
อ่า <laughs> เจ้าหน้าที่ ใช้ยาเพื่อลงตรวจ
<laughs> ครับผม
เข้มแข็งมากขึ้น
ครับแล้วก็มีเรื่องของการพนันบุญบั้งไฟ
ฮะ ครับโอ้โห
เพราะว่าเขื่องในนี้เป็นรอยต่อกับศรีสะเกษและศรีสะเกษเป็นเมืองหลวงการพนันบั้งไฟทีนี้ครับ
ครับ แล้วก็ยโสธรด้วยนะฮะอาจารย์
ใช่ฮะ
ฮะ
ก็เลยเป็นปัญหาทีนี้ครับ
โอ
แล้วก็รวมทั้งเรื่องราวของเด็กออกกลางคัน
้ อืม
คือคุณแม่วัยใส
คือออกจากโรงเรียนกลางคัน
ใช่ครับผมครับนี่
ฮะไม่ใช่ออกลูกกลางคัน
ไม่ใช่ฮะเอา
ออกลูกกลางคันก็ใช่ฮะอาจารย์ <laughs> ก็คุณแม่วัยใสนะฮะ
<laughs> ครับนี่คือปัญหาหลักๆเป็นอย่างนี้ครับผมครับ
โอ้โหปัญหาวัยรุ่น ปัญหาเรื่องของ
การพนัน
การพนัน
ยาเสพติด
ยาเสพติดนะอาจารย์
และปัญหายาเสพติดนี้ทั้งสี่เวทีเหมือนกันเดะเลยครับ
ครับ
มีปัญหาคล้ายกันเลยครับแสดงว่าอุบลเรานี่ยาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับ
ครับ ไม่ใช่เฉพาะเวทีฮะอาจารย์ ทุกที่
เป็นอย่างนี้
ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ที่ผมอยู่เนี่ยฮะอำเภออำเภอพิบูลเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยฮะอาจารย์เป็นปัญหาใหญ่มาก
โอ
ในระดับ้ ผมคิดว่าปัญหาระดับชาติ
ฮะ
ระดับชุมชนระดับครอบครัว
อืม ครับ
ระดับตัวบุคคลด้วยและที่สำคัญคนที่เสพยาทุกวันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นนะอาจารย์
เป็นผู้ใหญ่
เป็นพ่อเป็นเป็นแม่ด้วยฮะอาจารย์
อ่าบางคนลูกพาพ่อแม่ไปเลิกยาครับผม
ครับ โอ้โหอย่างนี้ก็มีด้วยนะฮะอาจารย์
ครับ
ครับก็เป็นปัญหาของทุกพื้นที่นะฮะยาเสพติดแล้วก็เมื่อวานเวทีสปชที่เขื่องใน
อ่า ครับ
ก็ชาวบ้านก็ตัดพ้อด้วยนะอาจารย์ครับ
อ่าแล้วก็พูดแบบตรงไปตรงมาเลยครับผมกล้าพูดมากเลยครับผม
ครับผม แสดงว่าบรรยากาศดีฮะอาจารย์เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ก็เอ่อจริงๆแล้วคือบังเอิญว่ากลุ่มหนึ่งที่เราคาดหวังว่าอยากมาคือกลุ่ม เอ็น จี โอ นะครับ
ครับ
พอดี เอ็น จี โอ นี่
อืม
มางานศพคุณพ่อของคุณอัชวัน
อ๋อ
<laughs> นะครับก็เลยหายไป
เอ็น จี โอ มาที่นี่นะฮะอาจารย์ครับผมฮะ
ครับผมครับ ครับ
สวพอุบลช่วยประชาชน